มีผู้ร่วมขบวนการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน พบพฤติการของลูกเรือตั้งใจมุ่งหน้า อ้อมเรือไปเข้าที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะ เนื่องจากมันเป็นเขตงดงามมากของกลุ่มผู้ลักลอบค้าน้ำมันเถื่อน ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะในทะเลที่อ่าวไทย แล้วตำรวจขีดเส้น 7 วันไขปมเรือลำนี้ให้ได้ ติดตามพร้อมกันในรายงาน
นี่คือภาพล่าสุดของเรือในคดีน้ำมันเถื่อน3ลำประกอบด้วยเรือกำไรเงินเรือ JP และเรือดาวรุ่งซึ่งบรรทุกน้ำมันเถื่อนรวม 330,000 ลิตรก่อนหายไปจากสะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนก่อนจะถูกจับกุมไว้ได้ในน่านน้ำเขตเศรษฐกิจจำเพาะมาเลเซียและไทยห่างจากจังหวัดสงขลาไปประมาณ 90 ไมล์และถูกนำขึ้นฝั่งน่านน้ำไทยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจากการเข้าไปจับกุมพบว่าเรือดาวรุ่งอยู่ในสภาพเครื่องพังทำให้ไม่สามารถแล่นไปที่ไหนต่อได้ ขณะที่เรือกำไรเงินหรือซีฮอสได้ถูกแปลงสภาพภายนอกโดยการทาสีเขียวทับพื้นเรือแทนสีแดงของเดิมเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ซึ่งตำรวจเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาพยายามดัดแปลงเรือเพื่อนำมาใช้ใหม่เนื่องจากเรือทั้ง3ลำมีมูลค่ารวมกันมากกว่า15ล้านบาทสูงกว่าราคาน้ำมันเถื่อนที่ขนไปด้วยซ้ำ
แต่เรือเหล่านี้เนี่ยเฉลี่ยนะครับเพราะว่า3ขนาดเลยใหญ่กลางเล็กเนี่ย เฉลี่ยลำละ5ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความประสงค์จริงๆเนี่ยถามว่าต้องการเรือหรือน้ำมันผมก็ต้องตอบตอนนี้ว่าต้องการทั้งสองอย่างแต่ประสงค์จะนำเรือไปใช้ต่อแน่ๆ
ขบวนการเรือขนน้ำมันเถื่อนทั้ง3ลำเริ่มต้นหลบหนีโดยออกจากอำเภอสัตหีบช่วงกลางดึกวันที่ 11 มิถุนายนมุ่งหน้าเกาะกรูดจังหวัดตราดไปจนถึงกัมพูชาโดยใช้ร่องน้ำสากลเป็นเส้นทางการเดินเรือก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเวียดนามและกลับมาจอดที่ประเทศมาเลเซียในเขตเศรษฐกิจจำเพาะซึ่งเป็นจุดที่ขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนมีความเชี่ยวชาญจัดเจนในพื้นที่นี้เป็นพิเศษแต่สุดท้ายก็จนมุมถูกตำรวจน้ำของไทยนำเรือตรวจการเข้าประกบจับกุมเรือขนน้ำมันเถื่อนทั้ง3ลำเอาไว้ได้ก่อนลำเลียงกลับไปท่าเทียบเรือจังหวัดสงขลาภายหลังการจับกุมและตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบว่ามีน้ำมันเถื่อนของกลางหายไปบางส่วนแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าหายไปมากน้อยแค่ไหน เช่นเดียวกับลูกเรือผู้ต้องหาก็ปรากฏตัวบนเรือทั้ง3ลำเพียงแค่8คนจากทั้งหมด15คนคาดว่าที่เหลือยังคงอยู่บนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและไม่ทันขึ้นเรือออกมาขณะที่รีบหนีจากการถูกไล่ล่าของตำรวจน้ำซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าคดีนี้ตำรวจจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ยืนยันว่าไม่มีการสูเอี้ยรู้เห็นเป็นใจกับแก๊งค้าน้ำมันเถื่อนอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับ “เสี่ยโจ้ ปัตตานีที่เป็นคู่ขัดแย้งกันมานานนับ10 ปี
บอกเลยว่าเราเนี่ยจะทำแบบตรงไปตรงมา แล้วเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเราเนี่ยคือคู่ขัดแย้งของ นะ เสี่ยโจ้ นะแล้วเราไม่มีการหัวไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วเราก็ลบกันมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังลบกันอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไอ้เรื่องที่จะไปซูเอียซูเอ๋ออะไรรับประกันว่าไม่มี
แต่เบื้องต้นก็อย่างที่บอกก็คือลูกเรืออยู่ไม่ครบ ของกลางเองก็อาจจะไม่ครบ
ไม่ครบเราจะหมายจับครบ
ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหา 28 คนในคดีเรือขนน้ำมันเถื่อนทั้ง 5 ลำที่จับกุมได้เมื่อวันที่ 19 มีนาคมมารายงานตัวแต่มีผู้ต้องหามาพบเพียงแค่ 11 คนเท่านั้นซึ่งทางตำรวจก็เตรียมเพิกถอนสิทธิประกันและออกหมายจับลูกเรือทั้งหมด 17 คนที่ไม่ได้มารายงานตัวและหากพบว่ามีส่วนร่วมกับแก๊งขโมยเรือน้ำมันเถื่อนในครั้งนี้ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม โดยทางชุดสอบสวนตั้งข้อสงสัยว่าลูกเรือผู้ต้องหาทั้ง 15 คนที่หลบหนีไปมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่แต่เชื่อว่าคนกลุ่มนี้มีผู้ให้คำแนะนำในการลักลอบทำผิดกฎหมายเป็นอย่างดี
วันนี้เนี่ยไม่ใช่การสอบสวนปากคำเป็นการเรียกมารายงานตัวว่าใครยังเหลืออยู่ใครไม่อยู่แล้ว ครับถ้าใครไม่อยู่แล้วสิ่งที่เราดำเนินการต่อไปคือเราดำเนินการถอนประกันแล้วออกหมายจับคนที่ไม่อยู่แล้วก็คือคนที่น่าจะหนีไปเชื่อไหมนะครับว่าทำไมเขาหลบหนีมาได้นานขนาดนี้ เพราะอะไรครับ อันนี้คือคำถามที่ผมว่าเราก็ต้องตอบกัน มันเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า หรือมันเกิดจากตัวเขาอย่างเดียวหรือเปล่าหรือมันเกิดจากทุกๆอย่างเนี่ยมันรวมกันเป็นองค์ประกอบในเนื้อสำนวนเนี่ยผมถามไปถึงนายประกันถึงเงินประกันที่เขาเอามาเลย ว่าในประกันเนี่ยคุณเป็นทนายความคุณเอาเงินจากตรงนี้มาจากส่วนตรงไหนอะไรเงี้ย
กรณีเรือน้ำมันเถื่อนทั้ง3ลำที่หายไปในครั้งนี้จะมี “เสี่ยโจ้ ปัตตานีพ่อค้าน้ำมันเถื่อนรายสำคัญอยู่เบื้องหลังหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ซึ่งตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงสาวไปถึงพร้อมได้ตั้งกรรมการสอบสวนให้ได้คำตอบทุกมิติภายใน7วัน ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกนำตัวขึ้นฝั่งที่ไทยในช่วงค่ำวันนี้จะถูกส่งตัวเข้ากองปราบโดยเร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้ทีมข่าวเอาให้ชัดรายงาน